ก็รับเยอะเหมือนกันวันหนึ่งก็เกือบสองร้อยถุง
วันหนึ่งนี่ใช้เยอะไหมครับน้ำตาลอ้อยเนี่ย
อ่า เยอะค่ะ วันหนึ่งหกสิบโลได้
หกสิบโล
ใช่
แล้วพี่เป็นบาริสต้ามาก่อนหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้านกาแฟ
งาแล้วกันนะคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมพาเพื่อนๆทุกคนนะครับมาอยู่ที่ตลาด เค ซี สามสิบเก้า หทัยราษฎร์สามสิบเก้านะครับทุกคน ร้านด้านหลังผมที่พาทุกคนมาอยู่นี่ก็คือร้านข้าวแต๋นร้านนี้ไม่มีชื่อร้านนะทุกคนแต่ขายมาไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับโดยพี่สาวข้างหลังเนี่ยเสื้อสีเทาเนี่ยนะแต่ก่อนเคย ประกอบอาชีพเป็นบาริสต้าเป็นพนักงานชงกาแฟเรื่องชงเก่งมากๆนะครับ คุณพ่อ มีสูตร การทำข้าวแต๋นขายนะครับครับวันหนึ่งเนี่ยประมาณสี่ลังนะครับลังหนึ่งเนี่ยเยอะมากๆนะครับผมว่าน่าจะถึงเกือบพันแผ่นละมั้งต่อวัน ขายดีมากๆนะทุกคนชุดละยี่สิบห้าบาทเดี๋ยวผมพาทุกคนมาดูนะมาพูดมาคุยกับพี่เขาด้วยว่าเป็นมายังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะฮะ
แต่เย็นวันนี้ไม่แน่ใจอาจจะไม่ได้ไปลง นะคะ
อือฮึ ครับ
ร้อนอยู่นะคะ ยังไม่ได้มาร์กนะ มาร์กเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่ข้าวแต๋นเนี่ย ร้านของพี่นี่ทอดไม่นานเนาะ
ใช่ครับ
แป๊บเดียวเองไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ได้กินแล้ว
ถ้าตากแดดถึงอะครับ มันจะทอดแป๊บเดียวอันนี้ก็ตากเป็นอาทิตย์อะครับ
อ๋อ
กว่าจะได้ทอด
อ๋อเหรอครับ
ใช่ครับ
ช่วงนี้หน้าฝนมันจะแห้งช้าหน่อยอะ
อ๋อ
ใช่ครับ แต่ก็มันเป็นอาทิตย์อะครับ แต่ถ้าแดดดี ๆ ก็ สาม สาม แดด
อ๋อสามแดดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ
ไอ้มีสีอะไรบ้างครับเนี่ยมีสี
มี ถ้าเป็นสีขาวจะเป็น
อันนี้ข้าวเหนียวดำใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ข้าวเหนียวดำครับ
แล้วแล้วถ้าเป็นแบบนี้คือข้าวเหนียวขาว
ใช่ครับ อันนี้เป็นน้ำแตงโมครับ
อ๋อ น้ำแตงโม
ใช่ครับ ของเราใส่น้ำแตงโม
อ๋อน้ำผสมน้ำแตงโมแล้ว
ใช่ครับ
อ๋อ
อันนี้เป็นนางเล็ดน้ำแตงโมแท้ ๆ เลยครับ
อ๋อ
อันนี้จะเป็นข้าวเหนียวดำ แล้วก็
มีมีกี่สีครับพี่เนี่ย
มีอยู่ สาม ครับ
มีอยู่สามสี
ตอนนี้ทำแค่สาม
ใช่ครับ
มีอะไรบ้างครับ
น้ำแตงโมจะมีสีขาว
น้ำแตงโมสีขาว
สีม่วง
สีม่วง
ออกดำนี่จะเป็นข้าวเหนียวดำ แล้วก็จะมีงาดำครับ ใส่น้ำแตงโมเหมือนกัน
อ๋อมีงาดำใส่ในน้ำแตงโม
ใช่ครับ
อ๋อแล้วขายดีหมดทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทั้งสามอย่างเลย
อ๋อ ข้าวแต๋นขายมากี่ปีแล้วครับเนี่ย
สิบ กว่าปีครับ
สิบกว่าปีแต่ว่าแต่ว่าถามชื่อร้านนี้ไม่มีใช่ไหมครับไม่มีแต่ขายดีแบบไม่มีชื่อร้านเหมือนกันนะใช่ไหม
สิบ ใช่ครับ สิบสองสิบสาม ไม่มีครับ <chuckles> ครับ
ขายดี ขายดีมากค่ะ บางที
<laughs>
บางทีจะทำไม่ทันเลย <chuckles> ทำส่งด้วยไงคะ
เออ พี่แล้วนอกจากพี่ขายหน้าร้านแบบนี้แล้วมีคนเคยสั่งทางออนลงออนไลน์ไหม
อ่า
โทรมาสั่งอะไรอย่างงี้ไหมครับ
มี มีแค่โทรมาสั่งค่ะ
โทรมาสั่งใช่ไหม
ใช่ โทรมาสั่ง รับไปขายอีกทีหนึ่ง
อ๋อเหรอคือเขามารับของพี่ไปขายอีกทีหนึ่ง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
ก็รับเยอะเหมือนกัน วันหนึ่งก็เกือบ สองร้อย ถุง วัน
ถุงละเท่าไรครับ
อ่า ตอนนี้ส่งถุงละ ยี่สิบบาท
ส่งยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ เราทำเองด้วยไงคะ
อ๋อ
เราทำเอง
ยี่สิบบาทนี่กี่ชิ้นนะพี่
อ่า ห้า ชิ้นค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ถ้าเกิดมีคนมารับไปอย่างเงี้ยแล้วเขาไปขายต่อมันได้
ค่ะ แล้วเขาก็จะไปบวกราคาอีกทีหนึ่ง แล้วแต่
อาแล้วแต่เขาเลยใช่ไหมครับ
แล้วแต่เขาเลยยี่สิบห้า
แต่แต่ถ้าส่งจากพี่คือพี่ทำสำเร็จให้เรียบร้อย
สามสิบแล้วแต่เขาเลย ยี่สิบบาทใช่
ราดน้ำราดอะไรให้เรียบร้อย
เอาสามถุงจ้า
ยี่สิบบาทห้าแผ่น นี่คือทอดยังไม่ได้อะไรเท่าไรเลยนะทุกคนแล้วแบบลูกค้านี่เข้าแบบต่อเนื่องนี่ขนาดเป็นตลาดแบบกลางๆนะครับตอนนี้ยังไม่มีคนเดินนะคนจะเดินเยอะกว่านี้ประมาณถ้าช่วงเจ็ดโมงแปดโมงนะครับ เขาอาจจะสั่งเป็นแบบที่ยังไม่ทอดเนี่ย ทางพี่ขายด้วยเปล่าครับ
อ่าขายค่ะ
อันนั้นขายยังไงครับ
ก็ขายด้วยเป็นโลละร้อยเจ็ดสิบค่ะ
โลละ ร้อยเจ็ดสิบ โทษทีครับ โลหนึ่งเนี่ยประมาณกี่แผ่น อันนี้ผมไม่ทราบจริง
อ่าโลนึงประมาณกี่แผ่นน่าจะร้อยกว่าแผ่นได้นะคะ
ร้อยกว่าเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
<chuckles>
น่าจะร้อยกว่าถึงไหมพ่อถึงเนาะ
อ๋อ
ไม่รู้เหมือนกัน กะไม่ถูก
เพราะว่าหนูไม่เคยนับเคยชั่งแต่เป็นกิโลเลย
ไรเป็นโล
ใช่ค่ะ
นะครับ
แต่ก็ไม่ได้ ฟ ไม่ค่อยได้ส่งนะครับแผ่น
อืม ส่วนใหญ่จะเป็น
แต่
ส ทำสำเร็จแล้วเรียบร้อย
ใช่
ทำสำเร็จแล้วใช่
แล้ว
เพราะว่ามันทำไม่ทัน
ค่ะ
อืม
มันแห้งไม่ทันน่ะครับ
พี่แล้วเป็นน้ำราดนี่เป็นอะไรยังไงครับ
อ่าอันนี้จะเป็นน้ำตาลอ้อยนะคะ
น้ำตาลอ้อย
ใช่ค่ะ
ถึงว่าแฟนผมนี่มาทุกทีซื้อทุกทีนะ กลิ่นหอม
<chuckles> น้ำตาลมันจะหอม
อืม วันหนึ่งนี่ใช้เยอะไหมครับ น้ำตาลอ้อยเนี่ย
อ่าเยอะค่ะวันหนึ่งหกสิบโลได้
หกสิบ โล
ใช่เฉพาะน้ำตาลนะคะหกสิบโลหกสิบโลได้ไหม
อะฮะ
ก็มันมีโท เทมาเท่าไรอะ
สิบยี่สิบสามสิบใช่ค่ะวันหนึ่งหกสิบโลได้วันก็ไม่พอ
พี่ครับ ผมเห็นเหมือนข้าวแต๋นสมัยแต่ก่อนเนาะ สมัยผมเด็ก ๆ เนี่ยจะเป็นข้าวแต๋นนี่แผ่นหนามาก
ใช่ครับ
แล้วทำไมพี่เลือกที่จะใช้แผ่นขนาดนี้
ค่ะแผ่นใหญ่
อะไรประมาณนี้ครับ
อ่ามันง่ายต่อการปั้นด้วยค่ะปั้นมันก็จะเร็วหน่อย
อืม อืม
แล้วก็จะกรอบ
แต่ถ้าแบบแต่ถ้าแบบหนาอย่างเงี้ยมันจะไม่ค่อยฟูมันจะไม่ค่อยกรอบเท่าไหร่
แต่ถ้าผมเลือกกินในฐานะผู้บริโภคนะ
ค่ะ
ผมว่ามัน <tsk> แหม เคี้ยวง่ายดีนะ <chuckles> ใช่ <chuckles>
เคี้ยวง่าย แผ่นหนาๆเล็กๆใช่ไหมคะใช่
ใช่ มัน เออ มันกรอบดี เคี้ยวง่าย แต่ถ้าแผ่นหนาเนี่ยมันจะ นะ กว่าจะหมดทีหนึ่งนะ
แต่ถ้าแผ่นบางอย่างนี้มันจะกรอบกรอบง่ายนะคะ
ใช่กินง่าย เคี้ยวง่าย
ใช่
อ๋อ แผ่นเล็ก
สองถุงครับ
ๆ ก็เคยทำมาแล้ว
ค่ะเคยค่ะ
สองถุงแล้วมี
สองถุง
อย่างที่พี่ขายหน้าร้าน เงี้ย ถุงละเท่าไรครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า นะ
ร้อนอยู่นะคะมันไม่ทันนะ
แล้วก่อนหน้านี้ที่พี่ขายราคาเท่าไรครับ
ขาย ยี่สิบบาทครับผม
ยี่สิบบาทเองเหรอ
ใช่ครับ
อ่า กี่ปีมาแล้ว
โอ้โฮ ขาย ยี่สิบบาท มาเป็น สิบ ปีอะครับ
แล้วเพิ่งมาปรับตอน ตอนไหนครับเนี่ย
ตอนที่ของมันขึ้นราคาอะครับของจนทนไม่ไหวจริงๆ
มันคือ ทาง ทางเราไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ ทนไม่ไหวแล้ว
<chuckles>
ขออีก ห้า บาทแล้วกัน
คือตึง ดึงมาให้สุดกว่าจะขึ้นนะ
ใช่ครับ ตอนนี้น้ำตาลก็ขึ้นมากิโลละ ห้าสิบ บาท
อา
จาก จากเดิม จากเดิม ห้าสิบ บาทครับ
อา
แต่ก็ยังไม่ขึ้น ทำไว้ก่อน <chuckles> ยังให้ลูกค้า
มีคนเขาซื้อแบบที่ยังไม่ทอดจากพี่ไปใช่ไหมครับ
ครับ
พี่แนะนำการทอดให้เขาหน่อยได้ไหมว่าเขาทอดยังไงใช้ไฟยังไงครับ
ใช้ไฟแรงปานกลางครับ ไม่ต้องแรงมาก
แรง
ใช่ครับ ต้องดู
แรงปานกลาง
ใช่ครับ ต้องดูสีข้าวเป็นหลัก บางที ผมก็จะเปิดขึ้น ๆ ลง ๆ อะครับ แล้วแต่ดูสีข้าว
อ๋อเหรอครับ
ถ้าน้ำมันร้อนไปก็ปรับลง
อ๋อต้อง แล้วพี่ต้องคุมไฟตลอดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อ
คุมไฟ คุมน้ำมันตลอด
คือเท่าที่ดูนี่ไม่มีไหม้เลยนะเนี่ย
<chuckles>
ไม่มีไหม้
ใช้สังเกตตัวข้าวเป็นหลักครับ
เออแล้วก็ลงไปแบบไม่ถึงนาทีแกว่งๆก็เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ถ้าข้าวแห้งถึงมันจะทอดแป๊บเดียวขึ้น
อ๋อ
ไปทำไมมาเด็ก เขาพาไปส่งเขามาเลยเดี๋ยวไม่ให้ แม่ไอ้ขายสามถุงร้อย ต้องเลยแบบไปอยู่ที่บ้านโอ้แกสั่งที่สองร้อยนะร้อยสองร้อยนะ ข้าวเย็นน่ะ
อยู่ได้กี่วันครับ
อ่าอยู่ได้นานค่ะเป็นอาทิตย์เลยค่ะเพราะว่าเราทอดทอดใหม่ๆเราจะไม่ได้ค้างเลย
อืม
มีคนโทรมาสั่งเราก็จะทอดให้ตอนนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะใช่
เหรอครับ ไม่มีกลิ่นหืนแน่นอน
ไม่มีแน่นอนน้ำมันก็ใหม่ตลอด
อาน้ำมันใหม่ตลอดนะทุกคน
น้ำมันไม่เคยน้ำมันไม่เคยค้างเลย
อืม
อะไรดีจ๊ะ
แล้วพี่เป็นบาริสต้ามาก่อนหรือเปล่าครับ
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม ร้านกาแฟทำอยู่กี่ปีพี่ถึงได้มาทำที่นี่
อ๋ออยู่ห้าหกปีค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มาทำข้าวแต๋นเพราะว่าสูตรนี้เรามีอยู่แล้วไงคะพ่อเป็นคนทำอยู่แล้วด้วยตั้งแต่แรกเลย
โทษทีเป็นสูตรที่ของที่ไหนครับ
ของพ่อเองค่ะ
เหรอครับ
พ่อหนูเขาขายตั้งแต่แรกใช่สุโขทัยค่ะ
อ๋อคุณพ่อเป็นคนที่ไหนครับ สุโขทัยอ๋อก็ได้สูตรมาจากโบราณจากนู่นเลยเหรอครับอ๋อเหรอครับอ๋ออืม
งาแล้วกันนะคะ
มาครับเดี๋ยวมาลองชิมดูนะครับผมจะชิมให้ทุกคนดูว่าร้านนี้ทำไมถึงขายดีและทำไมมีลูกค้าประจำซื้อไปขายต่อนะครับเยอะมากๆอื้อฮือคือกรอบมากๆนะครับผมเป็นข้าวแต๋นที่กรอบมากๆนะครับหอมงานะครับหอมน้ำตาลนะครับที่เขาโรยใส่ที่เขาราดใส่นะครับทุกคนถุงหนึ่งเนี่ย ยี่สิบห้าบาทนะครับถุงหนึ่งยี่สิบห้าบาทนะครับทางร้านมีขายส่งด้วยนะครับก็เพื่อนๆเอาไปต่อยอดเองนอกจากขายส่งเป็นถุงแล้วขายเป็นกิโลที่ยังไม่ทอดก็มีนะครับถุงกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับพี่ฮะถ้าเกิดคนดูอยากจะมาชิมมาลิ้มลองข้าวแต๋นร้านพี่เนี่ยไปได้ที่ไหนยังไงบ้างครับ
ค่ะมาได้ที่ตลาดเนี้ยค่ะ เค ซี ตลาดเช้า
เค ซี ตลาดเช้า
ใช่ค่ะ
วันเสาร์และวันอาทิตย์
ใช่ค่ะสองวัน
แล้วที่ไหนอีกครับ
อ่าตอนเย็นก็จะไปลงณตลาดนิมิตรใหม่
นิมิตใหม่
ใช่ระหว่างซอยสิบเอ็ดกับซอยสิบสองอะค่ะ
ครับผมวันเสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
ใช่เสาร์อาทิตย์เหมือนกัน
และอีกที่หนึ่งที่ไหนฮะ
วันอังคารจะเป็นคูบอนยี่สิบเจ็ดค่ะ
คูบอนยี่สิบเจ็ด
ค่ะคุณเอื้ออาทรนะคะ
นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดมีคนอยู่ทางไกลอยากมาชิมมีเบอร์โทรในการติดต่อสื่อสารไหมครับ
ค่ะมีค่ะศูนย์แปดห้า
ศูนย์ แปด ห้า
สองสามสาม
สอง สาม สาม
หกห้าศูนย์หนึ่ง
หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง
ค่ะ
นะครับนี่คือข้าวแต๋นที่ไม่มีชื่อร้านแต่ว่าขายดีสุดๆนะทุกคนขายดีสุดๆทุกคนครับอย่างที่ร้านทางพี่สาวบอกไว้ข้างต้นนะครับก็มีหลายที่มีสามตลาดที่ขายนะครับเสาร์อาทิตย์ตอนเช้าขายที่ เค ซี เช้าแล้วก็ตอนเย็นขายที่ตลาดนิมิตใหม่นะครับ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะชิมมาลิ้มลองนะครับ โทรมาสอบถามได้ก่อนนะครับถ้าเกิดอยู่บริเวณแถวนี้ก็มาวันเสาร์และวันอาทิตย์ได้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆอยู่ทางไกลต่างจังหวัดเนี่ยลองโทรมาสอบถามเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ในคำอธิบายคลิปสำหรับเบอร์โทรกันในการติดต่อสื่อสารนะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กด Subscribe ขอขอบคุณร้านข้าวแต๋นร้านด้านหลังนี้นะครับซึ่งขายดีจริงๆขายดีมากๆนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ